ทางด้านของกรมอนามัยค่ะก็แนะนำพี่น้องประชาชนในช่วงที่ PM 2.5 พุ่งสูงแบบนี้นะคะดูแลสุขภาพร่างกายกันค่ะห้องปลอดฝุ่นรับมือ PM 2.5 นะคะเร่งนำร่องให้กับกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มแรกค่ะ ปัญหา PM 2.5 ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาความรุนแรงนะคะก็ได้ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆสาเหตุหลายประการเลยแต่ภาพรวมทั้งประเทศทำให้สูงขึ้นมาอีกนั่นก็คือการเผาพื้นที่ทางการเกษตรค่ะการเผาพื้นที่ป่ารวมถึงหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านที่ผ่านมาหลายหน่วยงานได้ร่วมกันแก้ไขและเร่งปรับแผนยกระดับมาตรการเพื่อลดแหล่งกำเนิด PM 2.5 เพื่อที่จะลดการป้องกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนั่นเองพื้นที่เกือบทั้งหมดนะคะตอนนี้ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานแล้วละค่ะในปีนี้ค่ะนโยบายของรัฐบาลนะคะจะเน้นไปที่การบริหารจัดการเรื่องการเผาไม่ว่าจะเป็นการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรคุณผู้ชมต้องลงทะเบียนก่อนนะคะและต้องมีการมอบอำนาจให้จังหวัดเป็นคนอนุมัติเห็นชอบในการเผาโดยใช้ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษในภาพรวม ว่าจะอนุญาตหรือไม่อย่างไรนะคะคุณผู้ชมก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้นะคะนั่นคือแอปพลิเคชัน Burn Check B U R N Check C H E C K เป็นการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะคะในพื้นที่ทางการเกษตรลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 และก็1แอปพลิเคชันนะคะ Friday ค่ะ FIRE นะคะแล้วก็ตัว D ตัวใหญ่2แอปพลิเคชันนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยโหลดเอาไว้ได้เลยค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็เพื่อที่จะเป็นแก้ไขปัญหาฝุ่นควันแล้วก็ไฟป่าด้วยนะคะ จากฐานข้อมูลสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขยังพบอีกว่าตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 เป็นต้นมาเนี่ยนะมีการเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจเนี่ยสอดคล้องกับสถานการณ์ฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่ กรมอนามัยก็เลยมีการเปิดตัวห้องปลอดฝุ่น เพื่อที่จะลดแล้วก็ป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนจากฝุ่น PM 2.5 ค่ะ โดยเฉพาะในบ้านที่มีสมาชิกที่เป็นกลุ่มเด็กเล็ก ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะนำร่องในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่เสี่ยงสำหรับวิธีการก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่
ค่ะ
สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย ก็คือทำความสะอาดห้องโดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดตามบริเวณต่างๆ เป็นประจำ ไม่ควรใช้ไม้กวาดหรือว่าเครื่องดูดฝุ่น เพราะจะทำให้ฝุ่นนั้นฟุ้งกระจายนะคะ ควรงดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นควันเพิ่มมากขึ้นสำหรับห้องที่มีเครื่องปรับอากาศนั้นควรตรวจสอบและทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศทุกเดือนเลย ล้างเครื่องปรับอากาศอย่างน้อยเนี่ย6 เดือนต่อครั้งนะ แล้วอย่างสุดท้ายคือปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด เพื่อป้องกันอากาศภายนอกเข้าไปในห้อง และอาจเพิ่มประสิทธิภาพการที่จะเกิดฝุ่นละอองในห้องได้นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากที่จะลดฝุ่นละอองในห้องก็ให้ใช้เครื่องฟอกอากาศควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ค่ะ